ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูแหล่งขายหนังสือของมอรามเนาะ ก็คือเป็นสำนักพิมพ์ของมอรามนี่แหละ เผื่อเพื่อนๆอยากจะซื้อหนังสือเรียนแล้วไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหน ไปไม่ถูกอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปด้วยกัน ก็ถ้าใครจะมาสำนักพิมพ์มอรามนะคะ ให้เข้าประตูข้างแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เดินมาปุ๊บ จะเลี้ยวด้านนู้น ตรงนู้นนะคะ ตรงรถ มันจะมีซอยเข้าไป เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปนะ พอเดินเลี้ยวเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนาะ ก็ ที่นี่เขาขายหนังสือด้วย แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์ของตัวเองด้วย ก็เลยจะถูกนิดนึง อันนี้คือสำนักพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ซื้อตำราที่ชั้น3เดี๋ยวขึ้นบันไดไปเนาะ ก็ไม่สูงอะเพื่อนๆ สามารถเดินขึ้นไปได้ ถึงแล้วชั้น3เวลาทำการก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆ ปิด 4 โมง เปิดจันทร์ถึงศุกร์ เราต้องฝากกระเป๋าไปข้างหน้าก่อนเพื่อนๆ เอาเข้าไปไม่ได้เนาะ เอาไปแค่กระเป๋าตังค์ กับโทรศัพท์ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อหนังสือเล่มไหน ก็ต้องจำ รหัส วิชาของตัวเองให้ได้นะ เขาก็ จะมีรหัสวิชา เราต้องจำไว้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแบบเคมี อุ้ย มีจีนด้วยนะเนี่ย ก็แล้วแต่ว่า ความหนามันหนาขนาดไหน แผ่นกระดาษมันเป็นยังไง ถ้าอย่างดีหน่อยแผ่นกระดาษสีขาว ก็จะแพงหน่อย 200 กว่าบาท ถ้าเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นแบบสีเหลืองแบบนี้ ก็จะถูกลงมา แล้วแต่เกรด จริงๆเราอยากได้ หนังสือภาษา นี่อันนี้เป็นหมวดภาษา หมวดภาษาทั้งหมด มีญี่ปุ่น การออกกำลังกาย เขมร ภาษาเขมรก็มี มีเกาหลี เกาหลีจะบอกว่าเราได้ A ทั้ง4เล่มเลย เก่งปะล่ะ แล้วก็ นอกจากมีเป็นหนังสืออ่านนะคะ ก็มีเป็นแบบฝึกหัดด้วยนะ นี่ เอาจริงๆภาษาเกาหลีถ้าเอาพื้นฐานก็ ไม่ยาก ง่ายอยู่ ไม่เกินความสามารถ อันนี้ก็จะ แผ่นดีหน่อย นี่ มีเกาหลีเพื่อการท่องเที่ยว ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น วิชาพวก การตลาด มาร์เก็ตติ้งใดๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดนะคะ เป็นรหัส วิชาเนาะ อย่างที่บอกอะก็คือเราต้องจำ รหัสวิชามาแล้วก็ มาหาในนี้เนาะ นี่ อันนี้คือแผนผัง ว่าหมวดไหนอยู่หมวดไหนเนาะ ประมาณนี้ ตำราเหล่านี้นะคะก็สามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง บางวิชาเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนที่มอ เราสามารถเปิดหนังสือแล้วก็เรียนเองได้เลย นี่ภาษาเยอรมัน น่าสนใจ เราไม่เคยเรียนเยอรมันเลย รู้สึกว่ามันยากอะ นอกจากจะเป็นที่ขายตำราเรียนก็ยังขายเครื่องแบบนักศึกษาด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้หมวดสังคม เล่มหนา 68 บาท เราอะ อยากได้ หนังสือภาษา สักเล่ม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ เอาภาษาอะไรดี จริงๆเราเป็นคนที่ชอบภาษามากเพื่อนๆจะภาษาอะไรก็ได้ ขอให้รู้ไว้แบบเอาไว้ใช้เบื้องต้นสื่อสารได้ก็พอ ไม่ต้อง เป๊ะอะไร อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ ทั้ง ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจตะวันออกกลาง แล้วก็ ประวัติศาสตร์อเมริกาอะไรเงี้ย ก็ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่อง กระดาษ หนังสือก็ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครอยากได้แค่ความรู้แต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่ากระดาษบางหรือไม่บางเกรดอะไร ก็ซื้อไปอ่านซื้อไปทำความเข้าใจซื้อไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันราคาถูก 76 บาท ถ้าเกิดว่าไปซื้อข้างนอกอ่ะมันก็100อัพเลยอ่ะ ทุกคนใครเรียนจีนได้นี่เทพมากเก่งมากนับถือเลย ดูดิ มันตัวหนังสือแบบ จำยากอ่ะ คิดว่าจำยากกว่าญี่ปุ่นอีกนะ แต่ก็มีรุ่นพี่ที่เราเคยได้พูดคุยกันมานะคะ เขาเรียนภาษาจีนเอง เรียนจากเจ้านายที่เป็นคนจีน พยายามจำแต่ละคำเนาะ คำไหนที่ไม่รู้ก็ถามเจ้านาย ก็คือแบบดีอ่ะ แล้วการได้ภาษามันสามารถทำให้เราได้เปิดโลก ได้พาเราออกสู่โลกที่กว้างขึ้นนะเพื่อนๆ คิดดูดิ ถ้าเรารู้ภาษาอื่นๆ นอกจากภาษาไทย มันสามารถทำให้เราแปลได้ แล้วก็ฟังได้ว่าเขาพูดอะไรกันเนาะ จริงๆอยากเรียนจีนเหมือนกัน แต่ว่ามันจำยากอะเพื่อนๆ มันต้องใช้เวลา ไว้เวลามีเวลาว่างแล้วกันเนาะ ว่างแบบว่างจัดๆอะ ค่อยลงเรียน อันนี้ก็เป็นหมวดโภชนาการ โภชนาศาสตร์สัตว์นะคะ เป็นทำฟาร์มโคนม ผลิตแพะ มีภาษาอาหรับแทรกมาตรงนี้ด้วย เพราะว่าเขาเรียงตามตัวอักษรไงเพื่อนๆ อันนี้ AR ใช่ไหม ARA อันนี้ก็ ART AS AT ประมาณนี้พอมองลงไปนะคะ ก็จะเจอกับข้างหน้ามอรามเลย กฎหมายระหว่างประเทศ ถูกสุดแล้ว 37 บาท เฮ้ย อันนี้ก็ถูก 30 บาท จริงๆหาหนังสือภาษาลาว แต่ว่าไม่เจอ มันต้องเป็นหมวด LOS เอ้ย LOA LAO โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไง LAO อันนี้เป็นเกาหลี ลาว นี่ไง อุ้ย ถูกสุด อันนี้ถูกสุด 24 บาท อันนี้ 27 เป็นลาวพื้นฐาน เดี๋ยว ซื้อภาษาลาวไปอ่านเล่นๆดีกว่า จริงๆสามารถเรียนใน YouTube ได้ เรียนตาม อินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่าเราชอบ texture ของหนังสือเนาะ กลิ่นหอมอะ กลิ่นหนังสือ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ สำนักพิมพ์ม.ราม ก็พามาดูแล้วนะคะ พอมองออกไปนะก็จะเป็นข้างหน้าของม.ราม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะเพื่อนๆ เผื่อน้องๆคนไหนอยากจะมาซื้อหนังสือพิมพ์ เอ้ย ซื้อหนังสือ เราไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์อยู่ที่ไหนเนาะ ก็มาตามนี้ได้เลย จะบอกว่าเราอะไปอ่านหนังสือภาษาลาวพื้นฐานมา นิดหน่อยแล้วนะเพื่อนๆ จะบอกว่าเขาก็สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะวรรณยุกต์สระ คำนามคำคุณศัพท์ คำกริยา แล้วก็ สุดท้ายท้ายบทเนี่ยก็จะมี แบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องวัสดุคุณภาพ ที่เอามา ใช้พิมพ์หนังสือเนี่ย ก็ สามารถซื้อได้เลยเพราะว่ามันถูกเพื่อนๆ คือมอรามอ่ะเขามีโรงพิมพ์ของตัวเองใช่ปะเขาก็จะขายในราคาถูกและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาขายให้กับนักศึกษาเนาะก็ไม่สามารถที่จะขายแพงได้อะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียส ก็ซื้อมาอ่านได้เลยเพื่อนๆ มันได้ความรู้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใคร คาดหวังไว้ว่ามันจะต้องเป็นแผ่นกระดาษที่แบบดีๆ เกรด A เกรดแบบพรีเมียมอะต้องบอกว่าไม่ใช่เลยเพื่อนๆ มันเป็นกระดาษแบบอย่างเงี้ย กระดาษแบบบางๆเลยเพื่อนๆ เป็นสีน้ำตาล ถ้าเกิดว่าทำน้ำหกก็ ซึมเหมือนกันนะต้องระวังให้ดีๆ ดูสิ อันเนี้ยมันก็จะเป็นหมึกแบบ หมึกดำที่ ไม่ได้เข้มมาก ไม่ได้ดีมากเนาะ แต่ก็อ่านได้รู้เรื่อง ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าสั้นๆเนาะ มาแบบสั้นๆ แล้วก็มาไวไปไว มาบอกแหล่งบอกพิกัดหนังสือราคาถูกนะคะเพื่อนๆ ก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราคิดว่าจะไปเดินตลาดรามคำแหงแฟร์นะ วันนี้เรามาตรงกับวันที่น้องๆสอบด้วย แล้วก็มาตรงกับวันรามคำแหงแฟร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์นั่นแหละ พาเดินดูตลาด แต่ว่าขอตัดจบคลิปนี้ไว้ที่เท่านี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย